ค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ผมก็มาเป็นตัวแทนในการบริจาคเลือดนะครับมาเป็นแบบว่าโฆษกกระจายเสียงว่าในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปของเราเนี่ย มีรับบริจาคเลือดทั้งหมดห้าสาขานะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับใกล้สาขาไหนไปก็ไปสาขานั้นนะครับก็เรารับบริจาคเลือดสามร้อยหกสิบห้าวันนะก็อยากจะให้ทุกคนมาบริจาคเยอะเพราะว่ายังมีผู้ป่วยที่ต้องการเลือดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็ใครสะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถมาบริจาคได้ตลอดครับ
อ่ะแล้วตัวเราเองส่วนตัวแล้ววันนี้ได้ร่วมบริจาคกับเขาไหมคะ
วันนี้ไม่ได้บริจาคเลือดด้วยไม่ได้ร่วมบริจาคเลือดด้วยนะครับก็เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกแล้วก็ทำงานหนักครับ ช่วงนี้ก็เลยอาจจะเลือดไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็
แต่ก็คือมีแฟนคลับของเราเข้าร่วมกิจกรรมด้วย
ใช่วันนี้ก็มีพี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมร่วมบริจาคเยอะมากเลยครับก็ คนที่บริจาคก็จะได้รับตุ๊กตาพร้อมลายเซ็นผมไปนะครับก็ช่วยๆกันนะครับ
แล้วได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญกับแฟนๆนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็นตัวแทนในการกระจายข่าวสารทางด้านที่ดีนะฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติครับ
อ่ะ
อืม
มาพูดถึงผลงานบ้าง
ครับ
งานล่าสุดกับซีรีส์นับสิบจะจูบ
ครับ
feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ตอนนี้หลังจากปล่อย teaser ก็ถือว่ากระแสตอบรับดีจากแฟนๆนิยายที่มีอยู่แล้วแล้วก็แฟนๆละครทางช่องสามหรือทางช่อง วี ที วี ที่เขาอยากอยากจะดูก็รู้สึกว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเพราะว่าแบบว่าเขาก็อยากแบบว่า โปรโมทและอยากให้ช่วยให้ทุกคนมาดูเพราะว่าก็เป็นซีรีส์แนวอีกแนวนึงอีกแนวใหม่อะไรเงี้ยที่ผู้กำกับเขาทีมงานเขาพยายามจะสื่อออกไปอะไรเงี้ย
ค่ะอ่ะ
ครับ
แล้ว on กับช่องใหญ่แบบนี้เรารู้สึกกดดันไหมคะ
รู้สึกกดดันไหมออนช่องใหญ่เหรอฮะรู้สึกกดดันมากครับเพราะว่ารู้มาว่าแฟนๆละครของช่องสามเนี่ยเขาก็มีเยอะพอสมควรอยู่แล้วเราก็แบบว่าพอเราไปเป็นซีรีส์วายในเรื่องแรกในช่องเราก็รู้สึกแบบกดดันเอ๊ะว่าจะออกมาเป็นอะไรออกมาเป็นยังไงผลตอบรับจะออกมาเป็นยังไงครับก็แล้วก็เป็นนักแสดงนำเรื่องนี้เรื่องแรกด้วยก็รู้สึกเกรงนิดนึงครับ
แล้วอย่าง character ตัวละครในเรื่องนี้
อืม
แตกต่างจากเรื่องที่เคยได้รับมายังไงบ้างคะ
แตกต่างยังไงก็แตกต่างทางด้านอารมณ์แล้วก็ความซับซ้อนของตัวละครแค่นั้นนะบทส่วนใหญ่ ละครแต่ละเรื่องมันก็จะ มันก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากมันแค่มีวิธีเล่าของมันที่แตกต่างกันแค่นั้นเองครับ
ก็เรียกว่าแฟนๆจะได้เห็นเก้าในบทบาทที่ใหม่ขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงกับบทบาทนี้
ก็ มีวิธีเตรียมตัวยังไงกับบทบาทนี้ก็ทำการบ้านให้หนักครับอย่างเช่นเรื่องเนี้ย ผมต้องเล่นเป็นคนที่ ดูเป็นคนเรียบร้อยนิ่ง แล้วก็อาจจะแบบว่ามีความเจ้าเล่ห์อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าตัวนับสิบเองเนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบเวลาทำอะไรจะมีแผนการตลอดเวลาคิดหน้าคิดหลังเผื่อไว้แล้วอย่างแผนการอะไรของนับสิบเนี่ยที่จะเข้าหาคุณจีนอะไรเนี่ยมันก็เป็นแผนการที่นับสิบวางแผนไว้แล้วมันก็จะ ต้องทำการบ้านเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ละซีนเพราะว่าอย่างแบบว่าแต่ละซีนความหมายมันก็จะแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยฮะ ครับ
อ่ะและอย่างวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
ครับ
นอกจากกิจกรรมนี้แล้วเนี่ย หลังจากนี้เรามีแผนจะทำอะไรไหมคะในวันนี้
ในวันนี้เหรอฮะก็ว่าจะกลับไปแล้วก็ไปรับประทานอาหารกับน้องๆที่มาร่วมงานครับแล้วก็พี่ผู้จัดการที่มาด้วยกันครับ
อืม
เอ่อเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องคู่ของน้องก้าวบ้างดีกว่าน้องอัพอ่าค่ะก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องคู่ของน้องก้าวบ้างที่อ่าน้องอัพนี่ได้ยินมาว่าน้องอัพเนี่ยเคยบอกว่าเพื่อนในวงการที่สนิทที่สุดก็คือก้าวรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงกับที่เขาพูดกับเราแบบ
อืม ครับ รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าหลังจากที่ผมได้สัมผัสกับอัพมาตลอดเกือบครึ่งปีเนี่ยก็รู้สึกว่า อัพเนี่ยค่อนข้างแบบว่า คบหาได้แบบไม่ยากแน่นอนเพราะว่าอยู่ด้วยกันคลุกคลีกันมานานเนี่ยแบบว่ามีเรื่องอะไรปรึกษากันตลอดมีปัญหาอะไรก็แบบว่าจะปรึกษากันตลอดไปเที่ยวไหนก็จะแบบแชร์ให้กันฟังตลอดอย่างเช่นแบบสั่งของอะไรเราก็จะฝากกันสั่งตลอดฮะใช่
ในเมื่อคุกคีกันมานานขนาดเนี้ยแล้วมีเรื่องอะไรที่แบบเรารู้แต่แฟนคลับไม่รู้ไหมอยากจะแบบพูด
เยอะฮะแต่ ไม่บอกดีกว่ามันปล่อยมันเก็บปล่อยมันเป็นความลับระหว่างผมกับอัพดีกว่า
อ่า
แต่เยอะมาก
อ่าเรียกว่าเรื่องของสองเรา เนาะไม่แบ่งไม่แบ่ง
ครับ
moment ให้กับแฟนคลับไหนดูออก
มันมีกิจกรรมที่เป็นบล็อกใช่ไหมที่ไปกับทำกับน้องอัพด้วยอะไรอย่างนี้ที่ไปไหว้พระเก้าวัดกันมาให้พูดถึงเรื่องตอนวันนั้นหน่อย
อืม ครับ อ่า ก็ถือว่าเป็น moment ที่ดีฮะที่ได้ออกไปทำกิจกรรมแบบว่ากับ กับ partner ของตัวเองนะก็แบบว่าอัพแบบว่ามี content มาว่าอยากชวนผมเนี่ยไปทำบุญเก้าวัดแล้วผมก็ไม่ได้ทำบุญมานานแล้วก็ถือโอกาสนั้นในการทำบุญร่วมทำบุญกับเพื่อนร่วมงานไปด้วยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีฮะ แล้วก็รู้สึกว่าอิ่มบุญด้วยเพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยก็ไปทั้งทีมงาน ทีมงานที่ร่วมแสดงร่วมถ่ายทำกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนี้เออแล้วอนาคตจะมีผลงานคู่กับอาร์ฟอีกไหมคะ
ครับผม อันนี้ก็ต้องถามทางผู้ใหญ่ดีกว่าครับเพราะผมก็ตอบอะไรไม่ได้ก็รอดูกันยาวๆฮะแต่ตอนนี้ก็มีเรื่องนับสิบนี่แหละฮะฝากด้วยครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะช่องทางการติดตามของซีรีส์เรา
ครับก็เร็วๆนี้นะครับกับเรื่องนับสิบจะจูบ Lovely Writer นะครับวันพุธแรกที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับวันพุธ สี่ทุ่มห้าสิบสาม นาทีนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ วี ที วี นะครับรับชมออนไลน์หรือสดพร้อมกันได้ที่ช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับแล้วก็ออนไลน์ทางญี่ปุ่นสามารถรับชมทางช่องทาง ยู เน็กซ์ นะครับก็ฝากด้วยนะครับ